สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็น อี พี สอง แล้วนะครับสำหรับ ไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี ก็เรามาเริ่มขึ้นโครงตู้กันเลยนะครับ แล้วก็กะระยะความสูงของตู้ตามที่เราตั้งโจทย์ไว้ก็คือ สิบสอง นิ้วเนี่ยจะสูงอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็ไม้แผ่นบน สอง ชั้นนะฮะ ความสูงของตู้จะอยู่ประมาณนี้ดอก สิบสอง แล้วก็ค่อยไปเริ่มขึ้นแผงหลัง นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมา ทำคนพันค่ำฮะเพื่อนๆน่าจะรู้จักกับตัวนี้จะดีกว่าสีโป๊เยอะนะ เราใช้วิธีผสมเอง เพื่อจะมาอุดรอยต่อต่างๆของของตัวไม้นะครับ อ่าตัวนี้จะได้ความแข็งแรงที่ดีกว่าสีโป๊เยอะนะฮะนี่ฮะก็จะมาโป๊ตามรอยต่อต่างๆที่เรา ต่อไม้อยู่นะฮะก็เสร็จแล้วก็จัดส่งตู้ อันนี้จะเป็น อี พี สอง แล้วนะครับ ก็อันนี้จะมาให้ดูช่วงกลางๆว่ารถคันนี้หลังจากว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นตู้อะไรใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็นตู้ฟาด สิบสอง นิ้วนะครับ ถ้าถามว่าถ้ามันอยู่ในรถรุ่นนี้ก็ถือว่าสูง เพราะว่ารถ อ่ารถเนี่ยหลังคามันต่ำ ไม่เหมือนกับรถรุ่นใหม่ แต่ถ้าอยู่ในรถรุ่นใหม่ก็ถือว่าไม่สูงครับ ก็เพราะว่ามันจะเตี้ยกว่านี้ไม่ได้แล้วเตี้ยล่างเนี่ยสุดนี้แล้วครับ ส่วนด้านบนก็มาโผล่ตรงนี้แล้ว แต่ถ้าทำเตี้ยกว่านี้ก็คือทำเป็นดอกนอน แล้วถ้าถามว่าแล้วถ้าถ้าตะแคงเห็นที่ร้านตะแคงดอก ตะแคงอ่ะเพราะว่าตูดมันติดนะฮะ อันนี้ตูดมันไม่ติดก็ไม่ต้องตะแคงนะฮะเพราะว่าตะแคงหรือไม่ตะแคงผมจะทำความสูงอยู่ตอนนี้แหละ แต่ถ้าเตี้ยกว่านี้ ก็จะมีผลกับเรื่องเสียงแล้วครับ อ่า อันนี้ให้ดูฐานไฟนะครับรถคันนี้มีปัญหาเรื่องระบบไดชาร์จนะฮะ ก็ตอนนี้ผมใช้ switching คีบนะครับ ไฟจะอยู่ที่ สิบสามจุดแปด นะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวลองวัด ดี บี กันดูครับ ฐานไฟ สิบสอง สิบสามจุดแปด นะครับ ก็คือคีบ switching แต่ว่าปรับไฟไปที่ให้มันเป็นมาตรฐานนะ คือผมใช้วิธีคีบ switching อยู่ แบตเป็นสองลูกนะครับ ตอนนี้ไดมีปัญหาอยู่ชาร์จน้อยนะ นี่คีบ switching ช่วย แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งไฟไปเยอะ ตั้งไฟไปที่อยู่ที่ สิบสามจุดแปด นะ เดี๋ยวจะมาลองดูว่า ตู้ ไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี คันนี้ วัดความดังได้สักกี่ ดี บี นะฮะ เป็น สิบสอง นิ้ว แอม ตัวนี้น่าจะแอม สองพันห้าร้อย นะ สองพันห้าร้อย ครับ สองพันห้าร้อย ยี่ห้อทอรัส หงายท้องอยู่นี่ ส่วนดอกก็จะเป็นทอรัสนะฮะ จริงๆดอกอันนี้เป็นแนว แนวฟังฟังเพราะฟังดีเบสลงนุ่มนะครับ แต่ว่ามาอยู่กับผมก็กลายเป็นสายโหดไป ดูที่ว่าจะโหดได้สักเท่าไหร่ ก็เราจะใช้เพลงตามกติกาที่สนามสนามที่เขากำลังนิยมกันตอนนี้นะครับ ก็คือเปิดเป็นความถี่ไปนะฮะ ความถี่ที่ดีสุดของรถคันนี้ โอเค reset ก่อนนะฮะ ไมค์ใช้ไมค์ตัวเดียวนะครับ เปิดความถี่ เปิดความถี่เอานะครับ เพราะว่าไม่ได้เปิดเพลง ก็ตอนนี้เรามา ใช้ไฟเดิมของรถนะครับ อันนี้ไฟเดิมของรถเนี่ยจะชาร์จอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ นะครับ สิบสามจุดสี่ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ไฟตกมาแค่นิดเดียวเนี่ย นิดเดียว ดี บี ได้เท่าไหร่นะ ที่หลายคนมองข้ามนะเรื่องความแรงของเบสเนี่ย อันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังเลย ก็คือว่าอันเนี้ยตู้เดียว ตู้เดียวกัน ทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างกันที่ ไฟเนี่ยตกมาจาก สิบสามจุดแปด เป็น สิบสามจุดสี่ เป็นระบบ เดิมๆของรถนะ คันนี้มีปัญหาอยู่ เพราะว่ารถ ควรจะต้องชาร์จอยู่ที่ สิบสี่ หนึ่ง สิบสี่ สอง ประมาณนี้นะครับ ถ้า สิบ หรือไม่ก็ สิบสาม ปลายนะฮะ ลองดูว่า ไฟตกมาขนาดนี้ นิดเดียวเนี่ย ความดังมีผลเยอะไหม ดูนะฮะ เดี๋ยวผมให้เปิดจากเพลงเดิม อ่า เป็นความถี่เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ เปิดเลย เห็นไหมฮะ ร้อยสิบสาม นี่ตกมาแค่นิดเดียวนะครับ ไม่ได้ตกมาเยอะนะฮะ สิบสามโวลต์ เพราะว่า เพราะว่าแอมใหญ่นะ เพราะว่าแอมใหญ่ มันจะมีผลเรื่องระบบไฟ ระบบไฟต้องดีมากๆนะครับ การ การที่เล่นแอมใหญ่นะ อันนี้เป็นงานแก้นะครับ งานแก้ ก็ตอนนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมวางระบบสายให้ใหม่หมดแล้ว ก็จะเจอปัญหาคือไดชาร์จไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวเราลองเปิดอีกทีนะฮะว่า ตัวเลขตกไปเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูครับ เพราะว่าถ้ามันอยู่เท่านี้เนี่ย เวลามันดึงตกนะมันจะตกเยอะ เปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ เปิดแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ มันดึงไปที่สิบเอ็ดเลย มันตกมานิดเดียวเนี่ย มันดึงมาที่สิบเอ็ดเลย เพราะว่าไดมันชาร์จไม่ทัน นะ มีผลก็เรื่องเสียงเลยนะครับ มีผลเรื่องระบบไฟ ถ้าเน้นพลังเสียงแล้วก็ใช้แอมโตเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้คำนึงถึงเรื่องระบบไฟเนี่ย มันก็จะมีปัญหาตามมานั่นแหละครับ แล้วก็มีปัญหาอย่างอย่างคือกระปาตัวเนี้ย กระปาเนี้ย มันหักหมดแล้วนะครับ หักหมดแล้วเนี่ยครับ ดูครับ ดูดูดูโยกได้เนี่ย เนี่ยผมให้ดูครับ นะ ขาหัก หักมาแล้วนะครับหักมาหลายตัว อันนี้ก็จะมีผลในเรื่องของ กำลังสำรองของ power amp หมายความว่าถ้า power amp อ่ะ มันกำลัง อ่าไอตรงเนี้ยมันเป็นกำลังสำรองของของในตัวมันเองนะครับ ตัวนี้มันน่าจะหายมันหลวมมันขามันน่าจะหักอยู่ไปประมาณแปดสี่ลูกนะจากแปดลูกหายไปครึ่งหนึ่ง ถามว่าถ้ามันมาเต็มๆเนี่ย กำลังมันก็จะต้อง ดี บี ความแรงก็จะได้เต็มกว่านี้อีกตอนที่ตอนที่เปิดเพลงแล้วมันกระชากไฟนี่ฮะ หลวมหมด เนี่ยหลวมหลวมอย่างนี้เลยนะครับนี่ ขามันหักนะฮะหลวมอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนแรกไอ้ตัวนี้ก็หลุดนี่ผมก็ยาวมาแล้ว ยาวมาให้แล้ว เดี๋ยวแจ้งลูกค้าไปว่าต้องเอา power amp มาซ่อม นี่เสียเสียนะ ถ้าไฟถ้าไม่เสียไฟดีๆนี่ ฝากติดตามคลิปต่อไปของรถคันนี้นะครับเป็น อี พี สามก็จะตอนเสร็จสมบูรณ์แล้วนะอันนี้ก็อะคริลิกป้ายอะไรยังไม่ได้ใส่ สนใจงานติดตั้งใหม่หรืองานแก้นะครับติดต่อสอบถามมาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ นะฮะ ก็ถ้ามีงบประมาณเพียงพอ ครับตามราคาครับเหมือนเดิมครับ คุณภาพตามราคาอ่าฮะ งานแก้ก็เหมือนกันครับคุณภาพก็ตามราคาเหมือนกันนะฮะ ติดต่อได้ทางหน้าแฟนเพจร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับแล้วก็ ส่วนช่องทางทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ